มาติดตามกันในเรื่องของชุมชนค่ะในวันนี้ทีมข่าว Hitnews ได้ลงพื้นที่ไปยังชุมชนพหลโยธิน สามสิบสอง เขตจตุจักร หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนของศูนย์เด็กเล็กชุมชน ที่หมดสัญญาเช่าพื้นที่มากว่า สอง ปีแล้วค่ะ ซึ่งทางชุมชนก็ได้จัดสรรพื้นที่ใหม่ ในการจัดสร้างศูนย์ แต่ยังขาดงบประมาณจากหน่วยงานรัฐบาลในการก่อสร้างค่ะ
นางจันจิราบัวลุ่งเลขาชุมชนพหลโยธิน สามสิบสอง เขตจตุจักรเล่าว่าศูนย์เด็กเล็กชุมชนแห่งนี้ถูกสร้างบนพื้นที่เอกชนโดยมีสัญญาใช้ฟรี สิบ ปี ปัจจุบันสัญญานี้ได้หมดลงไปเมื่อ สอง ปีที่แล้ว เจ้าของที่จึงอยากขอพื้นที่คืนเพื่อทำธุรกิจส่วนตัวซึ่งทางชุมชนได้มีการหารือและสรุปหาพื้นที่สร้างศูนย์เด็กเล็กขึ้นใหม่โดยได้รับการบริจาคพื้นที่จากนางจินดาพึ่งอ่ำบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ตารางวาติดอยู่กับศูนย์เดิมในระยะเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งมีการเซ็นยินยอมมอบที่ดินให้กรุงเทพมหานครไปแล้วเพื่อดำเนินการสร้างแต่ผ่านไป สอง ปีแล้วยังคงไร้วี่แววความคืบหน้าโครงการแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตจตุจักรเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ไม่กี่ครั้งดังนั้นคณะกรรมการชุมชนจึงได้ประสานเรื่องนี้ไปยังนักการเมืองในพื้นที่อีกทางหนึ่งซึ่งได้รับคำตอบจากภาคส่วนนี้ว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะดำเนินการผ่านงบประมาณก่อสร้างให้
มีก็แม่ให้ไว้อีกร้อยตารางวา ก็จดจดเพราะว่าจำยอมให้เขตจตุจักรแล้วไง ประมาณปีกว่าๆแล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นว่า มันก็ให้มาอยากให้มาสร้างเร็วๆไงเพราะว่าถ้ามามาสร้างเราจะได้ทำอะไรที่ ที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ได้อีกไงเพราะว่าตอนนี้เราจะสร้างไปก็ไม่ได้ติดสัญญากับเขตไง
กับศูนย์เด็กเล็กอาคารเดิมที่หมดสัญญาไปชุมชนได้จ่ายค่าเช่าให้กับเจ้าของที่เดือนละ สองพัน บาทเพื่อเป็นการรักษาสภาพสถานดูแลเด็กในชุมชนให้คงอยู่โดยมีค่าการศึกษาที่เก็บจากผู้ปกครองเด็กเพียงเดือนละ หกร้อย บาทเพราะต้องการให้เด็กในละแวกชุมชนที่ครอบครัวมีรายได้น้อยได้มีพื้นที่ทางการศึกษาก่อนเข้าสู่วัยเรียนและหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาชุมชนยังไม่มีความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์เด็กเล็กบนพื้นที่ใหม่พร้อมกับเจ้าของที่ดินต้องการยกเลิกสัญญาเช่าทางชุมชนก็จะไร้ที่ที่จะอบรมเด็กเล็กในชุมชนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้